หนูก็ขอเลือกอยู่กับ เอ่อ แม่แพรวค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเมื่อนี้นะครับกะจะมาในช่วงนะครับ rerun เนาะเออหลังจากที่ทุกคนได้ยินนะครับคำแถลงการนะครับในรอบเช้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็พี่แพ้วนะครับแล้วก็น้องเพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับไม่มีการดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ น้องน่าจะไตร่ตรองแล้วก็ตัดสินใจมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับน้องน่าจะตัดสินใจหรือว่าไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่ามันเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้อง น้องถึงนะครับได้พูดหรือว่าได้กล่าวนะครับ อันนี้นะครับ บ่เข้าข้างไผนะครับเพราะว่าความชอบหรือว่าความรักเนี่ย มัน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 เลือกกันไม่ได้ต้องบอกแบบนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของน้อง แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย พูดได้เป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับได้ให้โอกาสนะครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินตามความฝันนะครับ ในเมื่อมันไปต่อด้วยในเมื่อมันไปต่อด้วยกันไม่ได้นะครับก็ให้เลือกนะครับระหว่าง อ่าจะไปขึ้นวงไหนโตเกียวมิวสิกหรือแพรวพราวแสงทองอ่าแต่ในที่สุดแล้วนะครับเรามาฟังจากปากน้องนะครับ หยุดมองอีเด้อเรามาดูคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ
หนูก็ขอเลือกอยู่กับ เอ่อ แม่แพรวค่ะ
ครับ
เพราะว่ามื้อที่หนูเข้ามา หนูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง หนูมักหมอลำมาแต่น้อยค่ะ อีหลีหนูมักหมอลำมาแต่น้อย แล้วก็ แล้วจุดประสงค์ที่เข้ามาหาแม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็เพราะว่าหนูอยากเป็นหมอลำค่ะ อยากเป็นหมอลำอีหลีค่ะ แต่ว่าเป็น เอ่อ ศิลปินอยู่กับค่ายเพลงก็ดีอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าคนเราก็มักบ่คือกัน หนูก็มักหมอลำค่ะ
แล้วก็สัญญาเฮากับว่าเป็นอย่างเฮาก็สามารถ ขึ้นได้สัญญาเราจะมีสองฉบับนะครับสองฉบับที่เซ็นกันไว้วันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่เราก็จะไม่เปิดให้อ่านนะครับแต่ว่า ตามจริงแล้วตามของสัญญาเนี่ยถ้าถ้าฉีกสัญญามันก็จะมีค่าปรับค่าปรับสัญญาประมาณ คือเริ่มต้นน่ะ สูงครับเริ่มต้นสูงถ้าพูดถึงครับแบบว่าเราไม่ปรับเพราะว่า เราก็เหมือนลูกสาวคนนึงเราจะมาปรับเพื่ออะไรเพราะว่าให้เขาไปทำมาหากินเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าใหญ่เขาไม่มีทางไม่มีทางไม่มีการแบบว่าเป็นลูกไม่ลูกเพราะว่าทุกอย่างธุรกิจก็คือวันนี้ถึงน้องจะไปอยู่กับแพรวาสังทองเราก็ดีใจนะเพราะว่าแม่แพรวก็คงดูแลน้องได้ดีอยู่แล้ว
อ่า นะครับ จบลงไปแล้วก็ถือว่า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยให้โอกาสน้องมากๆเลยนะครับให้โอกาสน้องมากๆถึงแม้ว่าน้องสิบ่ได้อยู่โตเกียวมิวสิกนะครับแต่ก็ยอมฉีกสัญญานะยอมฉีกสัญญาเพื่อที่จะให้น้องไปมีอนาคตแต่ผู้ใหญ่บ้านพูดทิ้งท้ายอยู่ว่าหลังเคสนี้เป็นเคสเดียวเท่านั้นถ้าหลังจากนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายพี่น้องเนาะถ้าหลังจากนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามนะครับเงื่อนไขของอ่าสัญญานะครับที่ร่างขึ้นมานะครับไว้อ่าตามที่เขาร่างขึ้นมานะครับในส่วนตัวมองว่าวันนี้รู้สึกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดเป็นผู้ใหญ่พูดน่าเชื่อถือเว้าเว้าอ่าเว้าดีใช้คำพูดที่ถูกต้องนะครับใช้ใส่คำว่าที่ถูกต้องฟังแล้วนะครับคนฟังคอยตามมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเกริ่นน้องเพลงอาจจะเกริ่นยาวนิดหน่อยหมายถึงว่าเกริ่นว่าเขาเรื่องซีอ่าพยายามที่จะแบบว่าเว้ายืดออกไปนะครับแล้วก็มีการโยนมาให้แม่ของน้องเพลงเป็นคนพูดนะครับแต่ก็ยังตัดสินไม่ได้ณช่วงช่วงนั้นนะครับการอธิบายไปผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็เลยโยงให้เข้าประเด็นเลยว่าให้ตัดสินเลยว่าจะอยู่หรือจะไปอ่าเนี่ยคือความชัดเจนทุกคนฟังไว้นะนี่คือความชัดเจนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนี่คือความชัดเจนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดต้องชัดเจนนะครับต้องมีหลักฐานนั่นนู่นนี่เนี่ยคือความชัดเจนของผู้ใหญ่บ้านนะครับก็คือมีการตัดบทก็คือแบบว่าให้ตัดสินเลยสุดท้ายน้องก็เลือกที่จะเป็นหมอลำนะครับโดยอ่าขึ้นนะครับวงแสงทองอ่าแพรวพราวแสงทองนะครับก็ขอให้น้องเพลงนะครับประสบความสำเร็จอ่าในนะครับสายหมอลำเนาะจะอยู่สายไหนสายศิลปินเดียวหรือว่าจะเป็นสายหมอลำบางสีกะกากากาดีเบิร์ดพี่น้องขึ้นต้นว่าศิลปินนะครับขึ้นต้นว่าศิลปินนะครับจะดังนะครับจะดังไปกว่านี้จะดังหรือว่าจะอยู่แบบนี้หรือว่าจะมากขึ้นไปมันอยู่ที่ศักยภาพและการพัฒนาถูกต้องบ่คือตามข่อยเด้อมันขึ้นอยู่กับศักยภาพและการพัฒนาข่อยบ่ย้านคนคนเก่งข่อยย้านอย่างเดียวคือคนขยันคนขยันจะได้เปรียบกว่าทุกคนนะครับข่อยบอกเลยนะครับถ้าเราขยันสร้างขยันทำขยันเฮ็ดข่อยคิดว่าความขยันไม่เคยทรยศใครนะครับสุดท้ายนี้ฝากนะครับงดดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับงดดราม่าใดๆทั้งสิ้นแต่วันนี้ข่อยมักนะครับความคิดของผู้ใหญ่บ้านมากคนแบบนี้ค่อยอยากจะทำงานด้วยคนแบบนี้ค่อยอยากจะอยู่ด้วยนะครับข่อยบอกเลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งอ่ ในการทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดพูดชัดเจนนะครับ โอเคมื้อนี้ข่อยก็ต้องขอลาไปแล้วจบนะครับ ประเด็นสำหรับวันนี้รายงานข่าวโดยอุ้ยอ้ายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ